วันนี้เราจะมาทำของหวานมันค่ะ อันนี้ซื้อมาให้เด็กๆกินเล่นด้วยนะคะ ก็ชอบแบบนี้ แล้วก็จะแบ่งมาทำของหวานนิดหน่อยนะคะ กล่องละแค่ยี่สิบบาทที่ตลาดก็คือกล่องใหญ่มาก อุปกรณ์ก็มีแค่หม้อค่ะ มีแค่หม้อน้อยอันเดียวนะคะ หม้อน้อยอันเดียวก็ทำได้แล้ว แล้วก็ส่วนวัตถุดิบในการทำนะคะ นอกจากมันแล้วนะคะ ก็จะมีเราไม่ได้ใช้กะทินะคะ ไม่ได้ซื้อกะทิมา มันนมโรงเรียนเด็กไม่ค่อยได้ทานค่ะ เราก็เลยจะเอามาทำแทนนะคะ เอาเป็นน้ำกะทิแทนค่ะ แล้วก็มีเกลือ มีน้ำตาลทรายแดงนะคะ แล้วก็มีใบเตยค่ะ แค่นี้เองไม่ยุ่งยากนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลย เดี๋ยวเราจะเทนมลงไปนะคะ นี่เลยค่ะ แต่เราจะใช้สองกล่องนะคะ เพราะว่ากล่องหนึ่งอาจจะน้อยไป แป๊บเดียวเขาก็ร้อนแล้วนะคะ พอมีเสียงขึ้นมาแล้ว เราใช้สองกล่องเลยค่ะ เพราะว่าเราก็จะแบ่งใส่ถุงไว้แช่ตู้เย็นนะคะ แล้วก็ไว้ทานวันหลังได้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ใบเตยลงไปเพิ่มความหอมนะคะ เริ่มมีเสียงแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ใส่เกลือค่ะ เกลือก็อาจจะเยอะนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเราไม่มีกะทิความเค็มก็จะได้จากเกลือนะคะ แล้วก็นมสองกล่อง เราจะลองใส่น้ำตาลสักห้าช้อนชานะคะ ถ้าไม่หวานเราก็ค่อยเพิ่มอีกนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมาหั่นมันลงไปกันค่ะ นี่เริ่มหอมกลิ่นใบเตยขึ้นมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ เขาก็มีความเดือดแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาใส่น้องมันที่เราหั่นลงไปสีสันสวยงามมากค่ะ สามสีเลยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้เราไม่ได้กินหมดทีเดียวนะคะ แล้วก็จะเอาแช่เย็นไว้กินเย็นๆก็อร่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมน้ำกะทิของเขาว่าน้ำกะทิของเขาเนี่ยเข้มข้นหรือยังขาดหวานหรือเปล่า แล้วเราก็ค่อยมาเติมนะคะ แต่เราควรจะทิ้งไว้สักหน่อยค่ะ เพื่อให้มันเขาเปื่อยๆออกมา โดนน้ำโดนนมนิดนึงนะคะ มันก็จะอร่อยขึ้น เดี๋ยวขออนุญาตชิมนะคะ มันสามสีใส่ใบเตยค่ะ ชิมก่อนนะคะ อืม เค็มได้แล้ว หวาน หวานได้หรือยังเนาะ หวานก็ได้แล้วค่ะ พอแล้ว สรุปแล้วก็คือส่วนผสมนะคะ นมเราใช้นมโรงเรียนสองกล่องนะคะ แล้วเราก็ใช้เกลือครึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายแดงห้าช้อนชาค่ะ มีใบเตยเพิ่มความหอม แล้วก็ ตัวหลักก็คือมันของเราเนี่ยค่ะ กล่องละยี่สิบบาทได้เยอะมาก ลองไปทำทานกันดูนะคะ อร่อยค่ะ